ปฏิบัติการที่ถูกเรียกกันในหมู่นักวิเคราะห์ว่า ยุทธบดินทร์เดือด เริ่มต้นขึ้นท่ามกลางบรรยากาศที่ตึงเครียดที่สุดในรอบหลายปี เมื่อการเคลื่อนกำลังตามแนวชายแดนเริ่มมีความผิดปกติ ทั้งการลักลอบเสริมกำลังการก่อสร้างฐานใหม่ในพื้นที่พิพาท และการปะทะย่อยแบบไม่เป็นทางการที่เกิดขึ้นที่ผิดปกติ ขณะที่โลกภายนอกยังคงสงสัยว่าทั้งสองฝ่ายกำลังซุ่มทำอะไรอยู่เบื้องหลัง แต่ภายในหน่วยข่าวกรองในภูมิภาคนี้กลับรู้ดีว่า นี่ไม่ใช่การซ้อมรบธรรมดา มันคือบทเริ่มต้นของปฏิบัติการขนาดใหญ่บางอย่างที่จะเปลี่ยนสมดุลทางภูมิรัฐศาสตร์ในแถบนี้ไปตลอดกาล ภาพเรดาร์ที่หลุดออกมาจากหน่วยลาดตระเวนทางอากาศเผยให้เห็นการเคลื่อนที่ของเครื่องบินรบที่ไม่ปรากฏข้อมูลทะเบียน ภาพความร้อนแสดงให้เห็นการปะทุของกิจกรรมในป่ารกทึบที่ถูกแปลงให้เป็นฐานตั้งต้นชั่วคราว ผู้เชี่ยวชาญหลายคนมองเห็นสิ่งเดียวกัน มันคือการเตรียมเปิดยุทธการทางอากาศภาคพื้นขนาดย่อมที่อาจลุกลามเป็นความขัดแย้งเปิดได้ทุกเมื่อ จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นหลังจากเหตุการณ์ที่ถูกพูดถึงอย่างดุเดือดในโซเชียลอย่าง เสิร์ฟไข่ ชื่อเล่นเชิงประชดประชันที่หมายถึง การทิ้งระเบิดแบบแม่นยำระดับจุดต่อจุด หรือ Precision Strike ซึ่งครั้งหนึ่งเคยถูกใช้ในสงครามสมัยใหม่หลายแห่ง วิธีการนี้เป็นการโจมตีที่คำนวณระดับมิลลิเมตร เหมือนเสิร์ฟไข่ให้ลงบนเป้าหมายอย่างแม่นยำ มันจึงถูกนำมาใช้เรียกปฏิบัติการที่ต้องการสื่อว่าการโจมตีครั้งนี้ ไม่มีพลาดแม้แต่เสี้ยวเดียว รายงานฝ่ายข่าวยืนยันตรงกันว่าหน่วยบิน F-16 ฝูงหนึ่งได้รับคำสั่งเร่งด่วนให้บินขึ้นในช่วงก่อนรุ่งสาง ทั้งหมดปฏิบัติการในแนวลับสุดยอด การสื่อสารใช้ช่องทางเข้ารหัสแบบความถี่สั้นที่ยากจะถูกดักฟัง เครื่องบินแต่ละลำถูกติดตั้งด้วยอาวุธปล่อยอัจฉริยะที่สามารถล็อกเป้าตามพิกัดดาวเทียมโดยไม่ต้องพึ่งพาสัญญาณจากเครื่องผู้ควบคุมภาคพื้นดิน คำอธิบายจากนักวิเคราะห์อาวุโสหนึ่งระบุว่า ปฏิบัติการนี้ถูกวางแผนแบบ Double Blind Action คือแม้แต่ผู้ปฏิบัติก็ยังได้รับข้อมูลไม่ครบถ้วนเพื่อป้องกันการรั่วไหล การปล่อยข้อมูลเพียงบางส่วนเท่านั้นเป็นเหมือนการต่อจิ๊กซอว์ที่ถูกเตรียมมาแล้ว รายละเอียดมืดบอดบางช่วงทำให้นักบินไม่รู้ว่าเป้าหมายทั้งหมดคืออะไร พวกเขารู้เพียงว่าต้องเข้าไปในพื้นที่พิพาทเพียงไม่กี่นาที แล้วออกมาอย่างรวดเร็วที่สุดก่อนที่ฝ่ายตรงข้ามจะมีเวลาโต้ตอบได้ ในค่ำคืนก่อนปฏิบัติการพื้นที่แนวชายแดนเงียบจนผิดสังเกต ลมพัดเบาๆในป่าเตี้ยที่ทอดยาวหลายกิโลเมตร มีเพียงเสียงสัตว์กลางคืน เสียงใบไม้เสียดสีกันและเสียงหึ่งต่ำของโดรนสอดแนมรุ่นใหม่ที่บินต่ำเกินระดับเสียงของเรดาร์ค่ายทหารฝ่ายตรงข้ามจะจับได้ การบินแบบเงียบ Silent Flight เป็นเทคนิคที่ใช้แบตเตอรี่แบบแผ่นบางชนิดพิเศษทำให้เสียงใบพัดลดลงกว่า 80% จากโดรนปกติ ข้อมูลทั้งหมดจากโดรนถูกส่งไปยังศูนย์วิเคราะห์ภาพดาวเทียมในเมืองใหญ่ เจ้าหน้าที่ต้องทำงานแบบไม่กระพริบเพื่อจับตำแหน่งของกองกำลังฝ่ายตรงข้ามที่กำลังขุดสนามเพาะใหม่ สร้างโรงเรือนเล็กๆที่คาดว่าจะเป็นจุดควบคุมปืนใหญ่ และที่สำคัญที่สุดคือ ฐานยิงขีปนาวุธเคลื่อนที่ที่ฝ่ายข่าวกรองเชื่อว่าเป็นภัยคุกคามจริง นักวิเคราะห์บอกว่าถ้าปล่อยให้ฐานยิงชุดนี้เสร็จสมบูรณ์ มันจะสามารถยิงข้ามเขตแดนเข้ามาถึงเขตชุมชนได้ในเวลาไม่ถึง 40 วินาทียุทธศาสตร์การตอบโต้จะกลายเป็นฝันร้ายในเชิงยุทธวิธีทันที ด้วยเหตุนี้เจ้าหน้าที่จึงเชื่อว่า ปฏิบัติการ F-16 ครั้งนี้ไม่ใช่ การโจมตี แต่คือการทำลายความเสี่ยงก่อนจะเป็นภัยร้ายแรงมากกว่า เมื่อเวลา 4:10 น.เสียงคำรามต่ำของเครื่องยนต์ Pratt & Whitney F100 เริ่มก้องขึ้นจากสุดปลายรันเวย์ ฐานบินทั้งหมดดับไฟภายนอกให้มืดสนิท เหลือเพียงเส้นไฟนำทางบางจุดเพื่อให้นักบินมองเห็นทางขึ้นเท่านั้น ท้องฟ้ายังมืดสนิทดาวยังเต็มฟ้าแต่นักบินทั้งสามนายรู้ดีว่าคืนนี้จะไม่ใช่คืนธรรมดา ก่อนขึ้นบินนายทหารควบคุมภารกิจส่งข้อมูลสุดท้ายเข้าระบบรหัสสีแดง หน้าจอแสดงพิกัดเป้าหมาย 6 จุดพร้อมสัญลักษณ์ฐานกึ่งชั่วคราวที่โดรนตรวจพบในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาเป้าหมายบางจุดถูกตีวงกลมด้วยสีเหลือง แปลว่า เป้าหมายรอง บางจุดถูกล้อมด้วยสีแดงเข้ม เป้าหมายลำดับแรก ในจำนวนนั้นมีจุดที่ถูกสงสัยว่าเป็นฐานยิงเคลื่อนที่อยู่ด้วย คำสั่งเดียวที่ชัดที่สุดคือ ต้องจบภารกิจภายใน 7 นาทีหลังเข้าสู่พื้นที่เป้าหมาย 7 นาทีสำหรับการรบทางอากาศถือว่าสั้นเกินกว่ามาตรฐานทั่วไปอย่างมาก แต่นี่คือความแม่นยำของยุทธศาสตร์ใหม่ ตีเร็ว ตีแม่นแล้วหายไปก่อนที่อีกฝ่ายจะรู้ว่าโดนอะไร เครื่อง F-16 ลำแรกทะยานจากพื้นขึ้นสู่ความมืดอย่างรวดเร็ว ตามด้วยอีก2ลำในรูปแบบสามเหลี่ยมเวหา การขึ้นบินแบบนี้ช่วยให้เรดาร์ฝ่ายตรงข้ามจับสัญญาณได้ยากขึ้น การเดินทางใช้เวลาไม่นานนักเพราะพื้นที่ปฏิบัติการอยู่ไม่ไกลจากแนวพรมแดน เมื่อถึงจุดเริ่มต้นภารกิจนักบินลดระดับลงอย่างรวดเร็วเพื่อหลบการตรวจจับสัญญาณ การบินต่ำเพียง 250 ฟุตจากพื้นป่าเป็นความเสี่ยงแต่ก็ลดโอกาสถูกจับได้เกือบทั้งหมด ท่ามกลางความมืดมีเพียงแสงจางของจอเรดาร์บนแผงควบคุมส่องใบหน้าของนักบินให้เห็นความตึงเครียดที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังหน้ากากออกซิเจน เมื่อพวกเขาใกล้ถึงพิกัดเป้าหมาย ระบบนำวิถีอิสระทำงานทันทีอาวุธปล่อยแต่ละลูกลอกพิกัดจากสัญญาณดาวเทียม4ดวงที่ส่งข้อมูลแบบทับซ้อนทำให้แม่นยำในระดับที่พลาดเป้าหมายไม่เกิน 50 เซนติเมตร เสียงแจ้งเตือนดังขึ้น Weapon Ready Precision 100% จังหวะนั้นเองผู้ควบคุมภารกิจส่งคำสั่งสุดท้ายผ่านช่องสื่อสาร เสิร์ฟไข่ยืนยันปฏิบัติการระยะเวลา 7 นาทีเริ่มต้นเดี๋ยวนี้ วินาทีนั้นท้องฟ้าที่เคยเงียบก็ถูกแหวกด้วยเสียงหวีดของอาวุธปล่อยหลายลูกที่ถูกปล่อยออกไปพร้อมกัน มันทะยานผ่านอากาศในแนวโค้งที่คำนวณโดยระบบสมองกลอัจฉริยะ ก่อนตกสู่พื้นป่าลึกที่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่แล้วแสงวาบก็สว่างวูบขึ้นเหมือนฟ้าแลบกลางคืนระยะประชิด เปลวไฟพุ่งจากพื้นดินขึ้นสูงกว่าเรือนยอดไม้ก่อนเสียงระเบิดจะมาถึงในอีกไม่กี่วินาทีหลังนั้น ฐานทั้ง 6 แห่งถูกโจมตีในเวลาใกล้เคียงกัน ผลจากการระเบิดที่แม่นยำทำให้โครงสร้างที่ตั้งใหม่พังราบแทบจะทันที อาวุธปล่อยถูกออกแบบให้ระเบิดเฉพาะภายในพื้นที่จำกัดเพื่อหลีกเลี่ยงความเสียหายกับชุมชนหรือพื้นที่พลเรือนที่อยู่นอกพิกัด นักวิเคราะห์ระบุว่าเป็นการโจมตีที่สะอาดที่สุดในรอบหลายปี ด้วยความแม่นยำที่แทบไม่กระทบต่อสิ่งรอบข้าง หลังจากการโจมตีผ่านไปเพียงไม่กี่วินาที ระบบเรดาร์ของฝ่ายตรงข้ามเริ่มจับสัญญาณการสั่นสะเทือนผิดปกติ กลุ่มควันหนาทึบเริ่มลอยขึ้นเหนือยอดไม้ แต่ก็ว่าที่พวกเขาจะเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น เครื่อง F-16 ทั้ง 3 ลำก็หันหัวกลับและทะยานขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศสูงสุดเพื่อกลับฐานแล้ว ในชั่วโมงต่อมาข่าวลือเริ่มกระจายไปทั่วโซเชียล ผู้คนตั้งคำถามว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกันแน่แนวพรมแดน ทำไมท้องฟ้าในบางพื้นที่ถึงสว่างวาบเหมือนมีแสงแฟลชยักษ์ และทำไมการสื่อสารบางช่วงของชุมชนชายแดนถึงสะดุดแบบผิดปกติ ผู้คนถกเถียงกันบ้างเชื่อว่ามีการทิ้งระเบิดบ้างว่าเป็นการซ้อมรบบ้างว่าเป็นอุบัติเหตุธรรมชาติ แต่ไม่มีข้อมูลใดถูกยืนยันทำให้เกิดการวิเคราะห์มากมายในพื้นที่สาธารณะ รายงานวิเคราะห์ที่ปรากฏในภายหลังอธิบายว่า ปฏิบัติการครั้งนี้ถูกออกแบบให้จบอย่างรวดเร็วเพื่อไม่ให้เกิดความสูญเสียทั้งสองฝ่าย มันคือการตัดไฟก่อนลาม และเป็นการย้ำเตือนว่าพื้นที่พิพาทยังต้องได้รับการควบคุมดูแลอย่างเคร่งครัด ไม่เช่นนั้นสถานการณ์อาจบานปลายจากความเข้าใจผิดเพียงเสี้ยวนาที หนึ่งในนักวิเคราะห์อาวุโสสรุปสั้นๆว่า นี่ไม่ใช่การโจมตี มันคือคำเตือนที่ถูกส่งด้วยความแม่นยำระดับผ่าตัด หลังเหตุการณ์นั้นบรรยากาศชายแดนตึงเครียดแต่ไร้เสียงปะทะเพิ่มเติม ฝ่ายตรงข้ามถอนกำลังจากบางจุดอย่างเงียบๆขณะที่หน่วยข่าวกรองในภูมิภาคเฝ้าจับตามองทุกความเคลื่อนไหวที่อาจเป็นสัญญาณขององค์การตอบโต้ ยุทธบดินทร์เดือดจึงถูกพูดถึงในฐานะปฏิบัติการที่เงียบที่สุดแต่เสียงดังก้องที่สุดในประวัติศาสตร์ยุทธศาสตร์ภูมิภาคนี้ และเป็นอีกตัวอย่างของสงครามยุคใหม่ สงครามที่ไม่จำเป็นต้องยืดเยื้อ แต่ใช้ความแม่นยำความลับและเวลาเพียงไม่กี่นาทีในการเปลี่ยนภาพภูมิรัฐศาสตร์ทั้งแผ่นดิน ผู้เชี่ยวชาญหลายคนเชื่อว่าปฏิบัติการครั้งนี้เป็นเพียงฉากเปิดของเกมใหญ่ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง การใช้กำลังเพียงเสี้ยวเดียวเพื่อรักษาดุลอำนาจที่เปราะบางในภูมิภาคนี้ แม้ไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการ แต่ทุกฝ่ายรู้ดีว่าเรื่องนี้ยังไม่จบ และสัญญาณที่ตามมาอาจเป็นตัวกำหนดอนาคตทั้งหมดของชายแดนในอีกหลายปีข้างหน้า